นี่มึงทำอะไรของห้องกูวะ
เก็บของให้พี่ไง
โห อย่างนี้ต้องชวนมาบ่อยละ
ไม่เอาอ่ะ ไม่มาละ เออพี่ เมื่อกี้ตอนผมเก็บครัว ไม่เห็นมีอุปกรณ์ทำไข่ตุ๋นเลย
ทำไมจะไม่มีล่ะ
มีหรอ
นี่ไง
โห ยังใหม่อยู่เลย พี่ไม่เคยใช้เลยเหรอ
ก็กูทำอาหารไม่เป็นอ่ะ
แล้วพี่ซื้อมาทำไมอ่ะ
พี่นิสาซื้อมาให้อ่ะ
สงสารพี่นิสาเนาะ
ทำไมวะ
ก็เนี่ยเขาซื้อแต่ของดีๆให้พี่อ่ะแต่สุดท้ายก็เป็นขยะในห้องพี่อ่ะ
นั่นมึงอ่ะ
ไม่เห็นมีเครื่องปรุงเลย
ก็ไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ แล้วจะเรียกว่าสอนทำอาหารได้ยังไง
งั้นก็ ไม่ต้องทำละ
ฮะ
ทำอย่างอื่นแทน
พี่จะทำอะไรอ่ะ
โอ้ยกลัวอะไรขนาดนั้น
ไม่กลัวได้ไงอ่ะ พี่มาไว้ใจไม่ได้
หรอ นี่ ที่บอกว่าหาอย่างอื่นทำอันนี้
อะไรอ่ะ
ช่วยกูต่อบทละครหน่อยดิ
ไม่เอา ไม่ทำ
มึงต้องทำ
มันเกินคำสั่งพี่นิสา ผมก็ไม่จำเป็นต้องทำ
งั้น ในฐานะที่กูเป็นน้องชายเจ้าของร้าน กูจะบอกที่นิสาให้เลิกจ้างมึง
พี่จะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าพี่นิสาจะเลิกจ้างผมเพราะเรื่องแบบนี้ ผมก็พร้อมออก
เฮ้ย
โอ๊ย พี่จะแกล้งอะไรผมอีกอะ เฮ้ยพี่ โทษนะพี่
ไม่ยกโทษให้ ถ้าอยากให้ยกโทษให้ ช่วยกูจำบทก่อน
เงื่อนไขเยอะจริงๆเลย ว่าแต่ ผมต้องทำยังไงอะ
หน้าตาอัปลักษณ์อย่างฉัน ใครเห็นก็รังเกียจ ถูกปะวะ
ถูก
ถูกสคริปต์
ถูกที่ใครเห็นก็รังเกียจพี่อะ
คน หน้าตาอัปลักษณ์อย่างฉัน ใครเห็นก็รังเกียจ ดีขึ้นปะ
ดี
ดีขึ้นจริงไหมเนี่ย
ดีจริง
มึงโกหกกูปะ
ไม่
กูก็เก่ง